สวัสดีค่ะ ดิฉันกาญจนาวงศ์ชัย วันนี้จะนำท่านเข้าสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงของ เชิญค่ะ
องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงของ มีผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์จนได้รับรางวัลมากมาย ดังนี้ องค์ประกอบที่ สอง นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา นวัตกรรมการบริหารจัดการเชียงของ เอ็น เอฟ อี ท่านสามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store ค่ะ นักศึกษาผู้เรียนผู้รับบริการ สามารถเข้าสืบค้นข้อมูล แหล่งเรียนรู้ เข้ารับบริการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ได้ทุกที่ทุกเวลา นวัตกรรมนี้ได้รับรางวัลจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายระดับดีมาก อันดับหนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ และรางวัลนวัตกรรมการปฏิบัติราชการระดับดีจากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ องค์ประกอบที่ สาม ด้านผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อผู้เรียนผู้รับบริการ ขอเชิญท่านพบกับครูกศน.ตำบล ผู้ประสานงาน ผู้ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชนต่อไปค่ะ
ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงของได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้รางวัลที่เราภาคภูมิใจคือ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนนะคะ นางสาวทานทิพย์อินทวงศ์ค่ะ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน
ตำบลริมโขงเรานะครับ ก็มีแหล่งเรียนรู้ของสุขาวดีผ้าทอไทยลื้อได้รางวัลต่างๆนะครับ อาทิเช่นนะครับ รางวัลเชิดชูเกียรตินะครับ เป็นครูช่างศิลปกรรม
การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในตำบลศรีดอนชัย มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้รับบริการและชุมชนดังนี้ค่ะ ชุมชนศรีดอนชัยได้รับเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือการแต่งกาย ด้วยผ้าที่ทอขึ้นเอง มีพิพิธภัณฑ์ที่เก็บเรื่องราวมรดก วัฒนธรรมไทยลื้อ โดยเฉพาะวัฒนธรรมการทอผ้าที่บรรพบุรุษช่างทอได้รังสรรค์สืบทอดต่อกันมา ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และรากเหง้าของตนเอง
เกษตรกรต้นแบบระดับจังหวัด และระดับประเทศของแหล่งเรียนรู้ในตำบลสถาน มีการจัดการองค์ความรู้ ถอดองค์ความรู้ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้กับสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับภาคีเครือข่าย จนเป็นแบบอย่างที่ดีและมีผลงานเด่นดังนี้ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศ การประกวดเกษตรกรดีเด่นสาขาไร่นาสวนผสม ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง รางวัลรองชนะเลิศ การประกวดศูนย์การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าทางการเกษตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด
ตำบลบุญเรือง มีแหล่งเรียนรู้ที่โดดเด่น สามารถเป็นต้นแบบได้ดังนี้ หนึ่ง ชุมชนบ้านต้นป้องใต้ โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับจังหวัด หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง สอง ป่าชุ่มน้ำบ้านบุญเรือง ได้รับรางวัล Equator Prize จากองค์กรพัฒนาระหว่างประเทศ และรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทชุมชน จากมูลนิธิลูกโลกสีเขียวในเครือปตท.ค่ะ
บ้านครึ่งใต้ถือเป็นแหล่งเรียนรู้อันดับต้นๆของสถานศึกษา โดยมีแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่จัดเป็นฐานการเรียนรู้ที่มีผู้เรียนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งนี้ชุมชนยังได้รับรางวัลชุมชนจิตอาสา รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาคเหนือ หมู่บ้านบริหารจัดการขยะ รางวัลชนะเลิศกองทุนแม่ของแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กศน.ตำบลห้วยซ้อได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งผลให้นายกรกฎหมวดมุงเมือง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศ ในการประกวดการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์
ยังมั่นใจ รักชาติองอาจคลัน